สวัสดีค่ะ พี่บุ๋มนางสาวอุมาพรกรีโส ตัวแทนจากสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะ ในนามของสำนักวิชาการและงานทะเบียน ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ที่นั่งฟังปฐมนิเทศออนไลน์อยู่ในวันนี้ทุกๆคนเลยนะคะ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ วันนี้ในนามของตัวแทนสวทนะคะ ชื่อย่อๆของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนคือสวทนะคะ ก็จะมาพูดให้น้องๆฟังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ และข้อบังคับว่าด้วยการศึกษาระดับปริญญาตรี พอสังเขปสั้นๆที่น้องๆทุกคนควรทราบนะคะ เรามาเริ่มกันที่การลงทะเบียนเรียนก่อนเลยนะคะสำหรับการลงทะเบียนเรียนของน้องๆทุกคนนะคะกำหนดไว้นะคะเป็นวันที่ 6 ถึง 12 กรกฎาคม 2563 นะคะ ซึ่งน้องๆจะต้องไปทำอะไรบ้างในช่วงเวลานั้นนะคะ อันนี้เลยนะคะเข้ามาลงทะเบียนที่เว็บไซต์นะคะ .rmutsv.ac.th นะคะ ซึ่งรหัสที่ใช้ในการล็อกอินในการเข้าไปลงทะเบียนนั้นนะคะ ก็คือรหัส RMUTSV e-passport นั่นเองนะคะ ซึ่งรหัสนี้น้องๆ เชื่อว่าน้องๆทุกคนน่าจะได้กันมาแล้ว เพราะว่าใครที่เข้าไปรายงานตัวนะคะ รายงานตัวในระบบเรียบร้อยแล้ว แล้วส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องๆก็จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าไปสมัครรหัส RMUTSV e-passport นะคะ ซึ่งพอได้รหัสมาแล้วนะคะ น้องล็อกอินเข้าไปนะคะ น้องก็จะไปเจอหน้าแผนการศึกษานะคะ ให้น้องคลิกเข้าไปที่แผนการศึกษานะคะ เราก็จะเจอรายวิชาที่อาจารย์ประจำหลักสูตรในแต่ละหลักสูตรนะคะ ได้จัดไว้ให้น้องๆแล้วในเทอม1ภาคการศึกษาในภาคการศึกษาที่1นะคะ ปีการศึกษา 2563 นะคะ ในแต่ละวิชาเนี่ยก็มากน้อยก็ต่างหลักสูตรไปนะคะ ว่าจะมีกี่วิชาน้องๆก็จะต้องเอาวิชาเหล่านี้เก็บไว้เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะคะ พอได้รายวิชามาแล้วก็เข้าไปที่เมนูลงทะเบียนเรียนค่ะ เมนูลงทะเบียนเรียนนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากที่น้องได้รายวิชามาแล้ว น้องก็คลิกพิมพ์รหัสวิชาหรือชื่อวิชาลงไปนะคะ พอพิมพ์รหัสวิชาหรือชื่อวิชาลงไปแล้ว น้องๆก็จะเจอรายวิชาและจำนวนกลุ่มวิชาเยอะแยะมากมายเลย แต่กลุ่มที่จะลงทะเบียนได้ก็คือ กลุ่มที่มีปุ่มเพิ่มนะคะ ก็ให้น้องคลิกปุ่มเพิ่ม พอคลิกปุ่มเพิ่มปุ๊บน้องๆ วิชาที่น้องๆเลือกเนี่ยก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ อย่างภาพนะคะทำไปเรื่อยๆ จนครบทุกวิชาตามแผนการเรียนนะคะ หลังจากครบแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะมีข้อมูลบอกว่าให้ติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อยืนยันการลงทะเบียนเรียนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ท่านอาจารย์ที่ปรึกษาในแต่ละท่านก็จะทราบอยู่แล้ว แล้วน้องท่านก็จะเข้าไปดูข้อมูลเพื่อยืนยันการลงทะเบียนให้น้องๆผ่านระบบนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็จะได้ตารางเรียนมา ลักษณะนี้นะคะ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับข้อบังคับว่าด้วยการศึกษาระดับปริญญาตรีที่น้องๆควรจะทราบเบื้องต้นก็มีดังนี้นะคะเรามาว่ากันด้วยเรื่องการลงทะเบียนกันก่อนนะคะสำหรับในภาคการศึกษาปกตินะคะน้องๆจะลงทะเบียนได้ไม่เกิน22หน่วยกิตนะคะแต่ต้องไม่ต่ำกว่า9หน่วยกิตนะคะในกรณีที่จะลงเกิน22นะคะจะสูงสุดได้แค่25หน่วยกิตเท่านั้นนะคะและได้1ครั้งตลอดหลักสูตรนะคะ สำหรับน้องๆที่มีสถานะวิกฤตหรือรอพินิจนะคะจะลงได้ไม่เกิน16หน่วยกิตนะคะสำหรับภาคการศึกษาฤดูร้อนนะคะถ้าเป็นสถานะปกติจะลงได้ไม่เกิน9หน่วยกิต สถานะวิกฤตและรอพินิจจะลงได้ไม่เกิน6หน่วยกิตนะคะ ต่อไป การลงทะเบียนเรียนในแต่ละภาคการศึกษาให้คำนึงถึงข้อต่างๆดังนี้นะคะว่าน้องๆจะต้องทำอย่างไรบ้างในการลงทะเบียนเรียนในแต่ละเทอมนะคะจะต้องลงทะเบียนตามระยะเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ เข้าพบอาจารย์ที่ปรึกษาหรือติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษานะคะเพื่อให้ความเห็นชอบในการลงทะเบียนเรียนของพวกเราด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ต้องชำระเงินค่าลงทะเบียนเรียนนะคะตามระยะเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ชำระเงินภายในระยะเวลาที่กำหนดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะผลการลงทะเบียนที่น้องๆได้ลงทะเบียนในแต่ละเทอมเนี่ยก็จะถูกยกเลิกก็แสดงว่า รายวิชาต่างๆที่เราเข้าไปลงทะเบียนเรียนนั่นน่ะมันก็จะเป็นโมฆะในทันทีเนาะก็จะต้องลงทะเบียนเรียนใหม่ในเทอมต่อไปนะคะและน้องๆก็จะต้องรักษาสภาพการเป็นนักศึกษาไว้ในภาคการศึกษาที่ถูกยกเลิกผลการลงทะเบียนเรียนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะการเพิ่มการถอนรายวิชาอันนี้ก็จะเกิดขึ้นเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในระหว่างช่วงเราลงทะเบียนเรียนและเราหลังจากลงทะเบียนเรียนไปแล้วนะคะทำยังไงบ้างนะคะการเพิ่มรายวิชานะคะก็จะเพิ่มได้ใน2สัปดาห์แรกนะคะนับตั้งแต่วันเปิดภาคการศึกษานะคะและส่วนใน2สัปดาห์แรกเนี่ยก็ยังถอนรายวิชาโดยไม่ปรากฏ W ในใบทรานสคริปต์หรือใบแสดงผลการศึกษานั่นเองค่ะ หลังจาก2สัปดาห์ไปแล้วนะคะเพิ่มไม่ได้แล้วแต่ยังถอนได้อยู่นะคะแต่การถอนนี้จะขึ้นเป็น W ในใบทรานสคริปต์ด้วยนะคะแต่มันไม่มีผลกับการคิด GPA หรือคิดเกรดเฉลี่ยสะสมของน้องๆแต่อย่างใดนะคะหลังจากสัปดาห์ที่12ไปแล้วเนี่ยก็จะถอนไม่ได้แล้วนะคะนี่คือการเพิ่มการถอนรายวิชานะคะต่อไปนะคะเป็นการรักษาสภาพการเป็นนักศึกษาที่น้องๆทุกคนหรือบางคนอาจจะต้องทราบไว้เผื่อจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องรักษาสภาพการเป็นนักศึกษา นะคะ การรักษาสภาพการเป็นนักศึกษาจะเกิดจากกรณีใดได้บ้างนะคะก็คือ ไม่ลงทะเบียนเรียนตามวันเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ 2 ก็คือลงทะเบียนเรียนไม่ได้เนื่องจากเหตุเจ็บป่วยหรือเหตุจำเป็นบางประการนะคะ ทั้ง2กรณีนี้นะคะน้องๆก็จะต้องยื่นรักษาสภาพภายใน 30 วันนะคะนับตั้งแต่เปิดภาคการศึกษาปกตินะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำทั้ง2อย่างนะคะไม่ได้ลงทะเบียนเรียนแล้วก็ไม่ได้รักษาสภาพด้วยเนี่ยน้องๆก็จะพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาในภาคการศึกษานั้นทันทีนะคะเพราะฉะนั้นให้น้องๆทุกคนนะคะที่ฟังอยู่นะคะสังเกตตัวเองด้วยนะคะในแต่ละเทอมเนี่ยเราทำอะไรไปแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งหรือยังลงทะเบียนเรียนหรือยังหรือถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนรักษาสภาพไว้หรือยังนะคะถ้าไม่ได้ทำทั้งสองอย่างน้องๆก็จะพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาทันทีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวัดและประเมินผลนะคะการวัดและประเมินผลเนี่ยก็จะเกิดเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้องๆได้ลงทะเบียนเรียนได้สอบนะคะอาจารย์ผู้สอนก็จะประเมินผลให้พวกเรานะคะผลที่เราได้นะคะก็จะมีตั้งแต่เกรด A ถึง F เลยนะคะก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะคะ การวัดและประเมินผลเนี่ยก็จะมีอยู่เกรดหนึ่งนะคะที่เราจะต้องดำเนินการต่อหลังจากที่เราได้ทราบผลการศึกษาแล้วนะคะถ้าเกิดใครเปิดขึ้นมาปุ๊บดูเกรดติด I นะคะติด I ต้องทำยังไงนะคะติด I น้องต้องแก้ภายใน10วันนะคะในกรณีที่เป็นวิชาปกตินะคะ I ที่สมบูรณ์จะต้องถึงงานทะเบียนหรือสวท.ภายใน10วันนะคะหรือรายวิชาที่เป็นลักษณะของวิชาโครงงานนะคะน้องก็จะต้องแก้ภายใน1ภาคการศึกษา ถ้าเกิดพ้นไปจากทั้ง2กรณีนี้แล้วเนี่ยเกรด I ของน้องก็จะกลายเป็น F โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเกณฑ์นะคะเป็นเกณฑ์การพ้นสภาพนะคะ ในแต่ละภาคการศึกษาของพวกเรานะคะว่าเราจะอยู่ได้ด้วยผลเกรดผลเฉลี่ยสะสมในแต่ละเทอมเนี่ยต้องอยู่ที่เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เราถึงจะอยู่ต่อได้แล้วก็เจอเพื่อนๆในภาคการศึกษาถัดไปได้นะคะเรามาดูกันที่เทอมแรกนะคะเทอมแรกภาคการศึกษาแรกเข้าของพวกเราเนี่ยน้องๆจะต้องได้เกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 1.00 เท่านั้นนะคะถ้าเกิดต่ำกว่า 1.00 เนี่ยน้องก็จะพ้นสภาพทันทีน้องก็จะไม่ได้เข้าไปเจอเพื่อนในภาคการศึกษาที่2นะคะชีวิตเราในมหาวิทยาลัยก็จะจบแค่เทอมแรกเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ต่ำกว่า 1.00 เนาะแล้วถ้าเกิดอยู่ในระหว่าง 1.00 ถึง 1.99 เนี่ยน้องก็จะมีภาวะวิกฤตนะคะ พอเข้าภาคการศึกษาที่2นะคะน้องๆจะต้องได้เกรดไม่ต่ำกว่า 1.25 นะคะถ้าเกิดต่ำกว่า 1.25 ก็พ้นสภาพนะคะแต่ระหว่าง 1.25 ถึง 1.99 เนี่ยก็จะเป็นภาวะวิกฤตนะคะ พอเริ่มตั้งแต่ภาคการศึกษาที่3เป็นต้นไปนะคะเกรดของเราจะต้องไม่ต่ำกว่า 1.50 เท่านั้นนะคะ ถ้าต่ำกว่า 1.50 เมื่อไหร่ก็จะพ้นสภาพทันทีนะคะแต่ถ้าเกิดอยู่ในระหว่างถึง 1.50 ถึง ระหว่าง 1.50 นะคะถึง 1.99 นะคะแต่ยังไม่ถึง 2 สักทีเกรดของน้องๆสภาพของน้องๆเนี่ยก็จะเป็นสภาพรอพินิจนะคะคือภาวะรอพินิจนั่นเองนะคะการรอพินิจของพวกเราเนี่ยเราจะรอพินิจได้ติดๆกันเนี่ยแค่ 3 ครั้งเท่านั้นโดยมี step ของมันตามตารางนะคะก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราติดรอพินิจมาครั้งที่ 1 แล้วเนี่ยถ้าเกิดจะไปต่อครั้งที่ 2 นะคะ ยังรู้สึกว่าอยากจะมีภาวะรอพินิจอยู่แล้วอยากจะไปต่อครั้งที่ 2 สมมุตินะคะแต่คงไม่มีใครอยากจะไปต่อแต่ถ้าเกิดอยากจะไปต่อครั้งที่ 2 น้องต้องไม่ต่ำกว่า 1.7 ถ้าเกิดติดครั้งที่ 1 มาแล้วแล้วต่ำกว่า 1.7 เมื่อไหร่น้องพ้นสภาพทันทีนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่น้องได้ไปต่อครั้งที่ 2อุ๊ยรอพินิจอยากอยู่รอพินิจอีกนะคะอยากจะอยู่ในครั้งที่ 3การจะไปต่อถึงครั้งที่ 3 ได้เนี่ยน้องๆจะต้องได้ไม่ต่ำกว่า 1.90 คนที่เป็นรอพินิจครั้งที่ 2 มาแล้วแล้วได้เกรดเฉลี่ยต่ำกว่า 1.90 เนี่ย น้องก็จะพ้นสภาพทันทีนะคะแต่เมื่อไหร่ที่น้องทำเกรดเฉลี่ยได้ถึง 2.00 ไม่ว่าจะอยู่ในรอพินิจครั้งที่ 2 ครั้งที่ 1 หรือครั้งที่ 3 สภาวะของน้องก็จะกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะมันก็จะกลับไปเป็นรอพินิจอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อน้องได้ต่ำกว่า 2.00 แต่ต้องไม่ต่ำกว่า 1.50 นะคะ ก็เราก็ต้องสังเกตแล้วก็ step ของการรอพินิจนะคะต้องดูให้ละเอียดนะคะแล้วก็จำให้ได้ว่าเราต้องทำให้ได้เท่าไหร่เราถึงจะอยู่ต่อได้นะคะนี่ก็เป็น เกณฑ์การพ้นสภาพด้วยเกณฑ์วัดผลนะคะต่อไปค่ะ วิธีคิดเกรดเฉลี่ยสะสมนะคะทุกคนบางคนอาจจะคิดเป็นแล้วบางคนอาจจะคิดยังไงอยากจะคิดเป็นบ้างนะคะวิธีคิดเกรดเฉลี่ยสะสมง่ายๆนะคะก็จะมี3ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยน้องๆต้องเอาหน่วยกิตนะคะ มาคูณกับค่าระดับคะแนนในแต่ละเกรดนะคะ A B C D นะคะ A ก็เท่ากับ4 B เท่ากับ3 B บวกเท่ากับ 3.5 ประมาณนี้นะคะเอามาคูณกันแล้วก็ใส่ไว้ตามตารางนะคะ คูณกันแล้วใส่ไว้จนครบทุกวิชานะคะแล้วเอาผลรวมของ หน่วยกิตที่คูณค่าเฉลี่ยคูณค่าระดับคะแนนเนี่ยเอามาตั้งไว้ก่อนแล้วนะคะแล้วก็เอามาหารด้วยจำนวนหน่วยกิตที่เราลงทะเบียนเรียนไปก็จะได้เกรดเฉลี่ยสะสมในแต่ละเทอมของพวกเรานี่ก็คือวิธีคิดเบื้องต้นนะคะวิธีคิดเบื้องต้นของการคิดเกรดเฉลี่ยนะคะแต่ เวลาเราคำนวณนะคะสมมุติว่าได้ จุดทศนิยมเนี่ยก็จะต้องหลายหลักนึกออกไหมคะอาจจะเป็นอย่างตัวอย่างก็คือ 3.58 99999 ไปเลยอย่างเงี้ยจะไม่มีการปัดเศษนะคะจะใช้แค่จุดทศนิยมแค่2ตำแหน่งโดยไม่ปัดเศษนะคะถ้าเกิดคิดแบบนี้น้องก็จะได้ 3.58 นะคะไม่ใช่ 3.59 นะคะอันนี้ก็คือวิธีคิดเกรดเฉลี่ยสะสมแบบง่ายๆเบื้องต้นก่อนนะคะก็ใครที่สนใจก็คือนำไปใช้ได้นะคะต่อไปค่ะ จะเป็นการพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาว่าจะมีกรณีใดบ้างนะคะที่พวกเราจะพ้นสภาพการเป็นนักศึกษา นอกจากเกณฑ์วัดผลที่เล่าให้ฟังตะกี้แล้วนะคะกรณีแรกก็คือถูกให้ออกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่น้องๆได้ทำผิดระเบียบของมหาวิทยาลัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันร้ายแรงจนถึงต้องโดนลงโทษถูกให้ออกนะคะ อันที่2ก็คือตะกี้ที่แรกเริ่มเดิมทีเลยที่เล่าให้ฟังก็คือไม่ลงทะเบียนเรียนแล้วก็ไม่รักษาสภาพการเป็นนักศึกษาในข้อ2เนี่ยค่ะน้องๆสามารถขอคืนสภาพกลับเข้ามาได้นะคะแต่จะได้แค่1ปีการศึกษานะคะ นับตั้งแต่น้องพ้นสภาพไปนะคะ อันที่3ก็คือใช้ระยะเวลาไม่เกินกว่า2เท่าของระยะเวลาที่กำหนดไว้ในหลักสูตรอย่างเช่นหลักสูตร4ปีนะคะ2เท่าก็คือ8ปีเพราะฉะนั้น พอเรียนปี8แล้วยังไม่จบนะคะเราก็พ้นสภาพทันทีเหมือนกันนะคะอันที่4ก็คือพ้นสภาพเนื่องจากผลการศึกษาตามตารางตะกี้ที่เล่าให้ฟังนะคะต่อไปค่ะการสำเร็จการศึกษานะคะน้องๆที่อยู่ณ วันนี้ใช่ไหมคะปี1ปี2ปี3ปี4พอขึ้นปีที่4หรืออาจจะเป็นปีที่2ในการเรียนของหลักสูตรเทียบโอ๊ตหรือต่อเนื่องนะคะน้องๆก็จะไปเจอเทอมสุดท้ายที่เราเรียนครบหลักสูตรแล้วเราจะจบแล้วนะคะถึงตอนนั้นเราต้องทำยังไงนะคะบอกให้รู้ไว้ก่อนจะจำได้หรือไม่ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องของ ระยะเวลาของการความจำของแต่ละคนนะคะซึ่งตอนนั้นน้องอาจจะต้องกลับมาถามทะเบียนอีกครั้งก็ได้แต่ขอบอกให้ฟังกันไว้ก่อนนะคะว่าขั้นตอนแรกเลยนะคะน้องต้องแจ้งสำเร็จการศึกษาในเทอมที่เราคาดว่าจะสำเร็จนะคะ อันที่2ก็คือน้องต้องเรียนครบตามหลักสูตรนะคะแล้วก็มีเกรดเฉลี่ยสะสม 2.00 ขึ้นไปนะคะแล้วก็มีใบแสดงผลกิจกรรมเสริมหลักสูตรของคณะครบตามจำนวนกิจกรรมที่เขากำหนดไว้นะคะ อันที่3นะคะน้องต้องผ่านการทดสอบสมรรถนะตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะมีอะไรบ้างนะคะก็คือสมรรถนะด้านวิชาชีพนะคะสมรรถนะด้านภาษาอังกฤษนะคะและสมรรถนะด้านสารสนเทศนะคะ พอน้องครบทั้ง3ข้อนี้แล้วเนี่ยคณะก็จะอนุมัติสำเร็จการศึกษาให้น้องๆนะคะและ สภามหาวิทยาลัยนะคะก็จะอนุมัติปริญญาและปริญญาเกียรตินิยมให้สำหรับปริญญาเกียรตินิยมนะคะผู้ที่มี คุณสมบัติที่จะได้ปริญญาเกียรตินิยมนะคะถ้าคนไหนสนใจก็ตั้งเป้าไว้เลยนะคะ 3.60 ขึ้นไปค่ะเกียรตินิยมอันดับ1ส่วนเกียรตินิยมอันดับ2นะคะ 3.25 ถึง 3.59 ค่ะ แต่นะคะข้อแม้ของการได้รับปริญญาเกียรตินิยมนะคะน้องจะต้องไม่ได้มีเกรดเหล่านี้อยู่ในทรานสคริปต์เลยนะคะและนอกจากเกรดเหล่านี้แล้วเนี่ย ก็ยังมี อีกข้อหนึ่งนะคะตะกี้นะคะก็คือเดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึงก่อน ตะกี้นะคะอันนี้หน้านี้นะคะก็คือนอกจากจะไม่ได้รับ คะแนนทั้ง4คะแนนนี้แล้วเนี่ยอีกข้อหนึ่งก็คือว่า มันไม่ได้อยู่ในสไลด์ก็คือน้องจะต้องไม่ลงทะเบียนซ้ำในรายวิชาใดนะคะในกรณีการไม่ลงทะเบียนเรียนซ้ำเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นเกรดอาจจะไม่ใช่ A อาจจะไม่ใช่ F หรือ D หรือ D บวกแต่อาจจะเป็นในกรณีที่น้องได้ถอนติด W ในรายวิชาบังคับนะคะถ้าเกิดในรายวิชาบังคับเนี่ยน้องก็ต้องลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เกียรตินิยมหรือ จำผิดว่าเคยลงทะเบียนเรียนไปแล้วแล้วไปลงทะเบียนเรียนอีกเทอมหนึ่งนะคะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เกียรตินิยมเหมือนกันในกรณีที่ไม่ลงทะเบียนซ้ำในรายวิชาใดๆเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเงื่อนไขของการได้รับเกียรตินิยมนะคะ ก็สุดท้ายท้ายสุดนะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะที่นั่งฟังปฐมนิเทศอยู่นะตอนนี้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้เข้าไปนั่งในหอประชุมในที่แห่งนี้นะคะเหมือนกับรุ่นพี่ที่ผ่านมานะคะแล้ววันนั้นก็จะเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขออวยพรน้องๆทุกคนให้สำเร็จแล้วก็เป็นบัณฑิตกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ